ได้แฟนสายเปย์เรียกได้ว่าปุ๊บปั๊บรับโชคเลยค่ะ เพราะว่าดวงของคุณนะคะจากที่ติดขัดอึดอัดมานานนะคะ วันนี้เนี่ยมีคนใจดีแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะ สายเปย์เข้ามาในชีวิตเข้ามาดูแลค่ะ เรียกว่าสุดๆไปเลยปีนี้เป็นปีที่ปังมากๆเลยนะคะ ดวงเปิดแล้วค่ะ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้าและมีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเข้ามาเปย์ธุรกิจนี่เรียกว่าลูกค้าโอนไวลูกค้าเปย์หนักมากนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาเปย์อย่างแน่นอน ได้แฟนสายเปย์มีโอกาสสละโสดด้วยนะคะ ผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นคุณหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้เลยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่โค้ชตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะนำมาฝากกันทางหน้าจอแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการที่จะบริหารเสน่ห์นะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการให้ลูกค้าเปย์ลูกค้าโอนไวนะคะ ค้าขายร่ำรวยแล้วก็มีโชคมีลาภแบบง่ายๆเลยนะคะ เข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชหรือที่โค้ชพลอยสองเก้าแล้วบอกกับโค้ชนะคะว่ามู่กฤษณามหาเสน่ห์ค่ะ เมื่อบูชาแล้วโค้ชจะบอกคาถาและวิธีบูชาให้นะคะ รีบเลยนะสำหรับกฤษณามหาเสน่ห์เนี่ยจำนวนจำกัดแล้วเดี๋ยวโค้ชจะบอกวิธีบูชาให้ปังๆเลยค่ะ โดนเปเดี๋ยวนี้ได้แก่มังกรกุมตุลธนูพร้อมโดนเปแล้วกดแชร์ไปเลย